คุณเคยได้ยินตำนาน Atlantis หรือเปล่า เมืองโบราณที่ว่ากันว่าล้ำสมัยกว่ายุคของมันหลายพันปี สถาปัตยกรรมยิ่งใหญ่ เทคโนโลยีเหนือกว่าที่มนุษย์ควรมีในสมัยนั้น และอยู่มาวันหนึ่ง เมืองทั้งเมืองก็หายไปในพริบตา เพลโต นักปราชญ์กรีกผู้ยิ่งใหญ่ เป็นคนแรกที่เล่าเรื่องนี้ไว้เมื่อกว่า 2,000 ปีก่อน เขาบอกว่า Atlantis เป็นนครที่รุ่งเรือง แต่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและความโลภจนเทพเจ้าลงโทษด้วยภัยพิบัติครั้งใหญ่ แผ่นดินไหว คลื่นยักษ์ และในที่สุดเมืองก็จมหายไปใต้ทะเลลึก หลายคนเชื่อว่ามันเป็นแค่ตำนาน แต่ก็มีอีกหลายการค้นพบที่ทำให้คนสงสัยว่าอาจมีบางอย่างจริงซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นซากสิ่งก่อสร้างใต้น้ำพีระมิดลึกลับ หรือเครื่องประดับที่ไม่รู้ที่มา คำถามคือ Atlantis มีอยู่จริง หรือมันเป็นเพียงเรื่องเล่า